พายุมีไว้ฝ่า ปัญหามีไว้แก้ หวานเจี๊ยบจุบจุบยามเย็นเย็นเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นเย็นเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาทครับ ราคาถูกครับ จับต้องได้ครับ มาดูรายการที่หนึ่งเลยครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆกับดำเลยครับ เก่าๆงามๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ รายการที่สามครับ เป็นเหรียญปิดตาพังพระการครับ ด้านหลังเป็นราหูอมจันทร์ครับ สิบสองนักกษัตริย์ครับ อักขระเลขยันต์ครับ ตอกโค้ดด้วยครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ เนื้อออกสีนาคเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ หลังพระครูวิสัยโสพลทิมครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ ถูกใจได้เลยครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่หกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ พิมพ์ครึ่งซี่ครับ เก่าไม่ทราบที่ครับเนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ พิมพ์เจ็ดชั้นอกล่องหูบายสีครับ เนื้อนวลนวลนุ่มนุ่ม แน่นแน่นเลยครับ แต่ไม่นิ่มครับ สวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ รายการที่เก้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักเก่าครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับเนื้อตุ๊บตุ๊บตับตับเลยครับ รายการที่สิบครับ เป็นพระท่ากระดานหล่อโบราณครับ เนื้อชินตะกั่วครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งแก่งเก่าเก่ามันมันเลยครับด้านหลังมีรอยปูไต่ด้วยครับ เนื้อผงเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าเก่าขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลเลยครับมันมันแน่นๆเลยครับ เนื้อปิปิแยะๆเลยครับ เก่าตามกาลเวลาครับมวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นเหรียญพระอาจารย์คูณปริสุทธโธครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อนุ่มๆแน่นๆมันๆเลยครับ ด้านหลังปั๊มรูปพญาครุฑครับ มหาอำนาจมหาบารมีครับ มีเม็ดไข่ปลาเลยครับด้านล่างครับ ใต้ฐานครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อเมฆพัดครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ ออกปีกแมลงทับเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับเนื้อดินเก่าๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ พิมพ์เก้าชั้นครับ พิมพ์เจ็ดชั้นครับ อกล่องหูบายสีครับ เนื้อหนึกนุ่มครับนุ่มๆแน่นๆเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ มีคราบกุด้วยครับปกคลุมทั่วองค์พระเลยครับ นุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าๆค่ำค่ำแก่งๆเลยครับ สวยๆคมคมมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยคมสวยมันเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งแก่งแน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นรูปหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่รักไม่โดนใจไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อหนึกนุ่มครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นนวลนวลเลยครับ สวยเย้ายวนใจเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับข้างเม็ดไข่ปลาครับ เนื้อนวลนวลเลยครับนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับด้านหลังปั๊มตายางครับ รูประฆังครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ แก่งแก่งแน่นแน่นเลยครับ ลงรักเก่าครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จเก่าครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกครับ เศียรบาทครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆงามๆยามเย็นๆครับ ไม่รักไม่บูชาไม่โดนใจครับ ไม่ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ